สวัสดีท่านอาจารย์และผู้ที่รับชมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวนิชา ศรีโมรา จะมานำเสนออาคาร หอชมวิว หมู่บ้านมังกรสวรรค์ค่ะ สถานที่ตั้งโครงการนะคะ จะอยู่ที่อุทยานมังกรสวรรค์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ภายในอุทยานนะคะ จะประกอบไปด้วยหมู่บ้านมังกรสวรรค์ พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร และศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ หมู่บ้านมังกรสวรรค์นะคะ จะเป็นหมู่บ้านสไตล์จีนค่ะ ภายในหมู่บ้านนะคะ จะประกอบไปด้วยร้านอาหาร และร้านขายสินค้าต่างๆค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาเข้าชมอุทยานค่ะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ จะเป็นที่นิยมและนับถือของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ จะไปไหนมาไหนก็มักจะแวะมาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ นิยมที่จะมาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบทค่ะ พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะคะ จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ที่เป็นรูปทรงของมังกร อยู่บนก้อนเมฆนะคะ หรือว่าอยู่บนสวรรค์นั่นเองค่ะ ภายในอาคารนะคะ ก็จะเป็นห้องจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ค่ะ ซึ่งเนื้อหาที่จัดแสดงนะคะ ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับที่มาที่ไปของชาวจีนที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งสถานที่ตั้งของหอชมวิวนะคะ ก็เป็นจุดที่ผู้คนที่จะเข้ามาเยี่ยมชมในอุทยานเนี่ยนะคะ จะต้องสัญจรผ่านค่ะ แนวคิดในการออกแบบนะคะ เนื่องจากว่าหอชมวิวนะคะ อยู่ในอุทยานที่เป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนนะคะ ก็จะเลือกใช้ลายฉลุของจีนนะคะ ที่มีความเรียบง่ายไม่ซับซ้อนมากนะคะ มาใช้ออกแบบร่วมกับช่องเปิดแบบโค้งค่ะ ภาพทัศนียภาพหอชมวิวจุดนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหอชมวิวเนี่ยนะคะ จะสามารถมองเห็นตัวอาคารของพิพิธภัณฑ์ที่เป็นรูปมังกรได้อย่างชัดเจนค่ะ จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถมาถ่ายรูปได้ดีที่สุดค่ะ รูปด้านของอาคารนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวอาคารทั้ง 4 ชั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยช่องเปิดแบบทรงอาร์คโค้งค่ะ แต่ก็จะแทรกไปด้วยลวดลายฉลุแบบจีนนะคะ ในแต่ละชั้นค่ะ และหลังคานะคะ ก็จะเป็นทรงหลังคาแบบจีนค่ะ รูปตัดของอาคารหอชมวิวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการวางเสาแบบตารางกิจนะคะ แล้วก็ลดหลั่นจำนวนเสาไปเรื่อยๆ ถึงด้านบนค่ะ ผังพื้นชั้นที่ 1 นะคะ จะแสดงให้เห็นการวางกิจเสาค่ะ ซึ่งเสาที่ใช้นะคะ ก็จะมีขนาด 80 คูณ 80 เซนติเมตรจำนวน 32 ต้น และเสาขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตรจำนวน 4 ต้นในตำแหน่งของปล่องลิฟต์ค่ะ ซึ่งเสานะคะจะมีระยะห่าง 3 เมตรค่ะ ซึ่งในแต่ละเสานะคะ ก็จะเชื่อมกันด้วยการใช้คานที่มีรูปทรงของอาร์คโค้งค่ะ โดยพื้นที่ชั้นล่างนะคะ ก็จะมีทางลาดสำหรับอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการด้วยค่ะ ผังพื้นชั้นที่ 2 นะคะ จะมีจำนวนกิจเสาลดลงจากชั้นที่ 1 นะคะ โดยจะมีเสาขนาด 80 คูณ 80 เซนติเมตรจำนวน 12 ต้น และมีเสาขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตรจำนวน 4 ต้นเช่นกันค่ะ โดยชั้นที่ 2 นะคะ จะมีการออกแบบเป็นฟาสาดอาคารรูปทรงอาร์คโค้งนะคะ ซึ่งมีความโค้งต่างจากความโค้งของคานเสาด้านในค่ะ และมีการใช้ระเบียงที่เป็นลายฉลุแบบจีนเข้ามาในการตกแต่งค่ะ ผังพื้นชั้นที่ 3 นะคะ จะมีจำนวนกิจเสาตรงกันกับชั้นที่ 2 ค่ะ แต่จะมีความแตกต่างในการใช้เสาไม้และการใช้ลวดลายฉลุแบบจีนมาใช้ในการทำอาร์คโค้งค่ะ ผังพื้นชั้นที่ 4 นะคะ จะมีจำนวนกิจเสาตรงกันกับชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ค่ะ แต่จะมีการยกเสาสูงขึ้นในตำแหน่งของ 4 เสากลางค่ะ เนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งของปล่องลิฟต์นะคะ และการยกเสาแบบนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการทำโครงสร้างของหลังคาทรงจีนด้วยค่ะ ซึ่งภายในชั้นที่ 4 นะคะ จะมีการออกแบบเป็นผนังอาร์คโค้งนะคะ ซ้อนกันในลักษณะของระแนงค่ะ จะเป็นการเล่นแสงเงาของระแนงในแต่ละช่วงเวลาของวันค่ะ ในส่วนของหลังคานะคะ จะเป็นการใช้หลังคาทรงจีนค่ะ จะประกอบไปด้วยจันทัน แป กระเบื้องกาบกล้วย และครอบสันค่ะ รูปทัศนียภาพภายในอาคารนะคะ จะเป็นการใช้คานแบบอาร์คโค้ง ก็จะส่งผลให้ผู้ที่เข้ามาชมภายในอาคารนะคะ จะรับรู้ถึงช่องทางเดินที่เป็นทรงโค้งค่ะ ทัศนียภาพภาพนี้นะคะ ก็จะแสดงให้เห็นฟาสาดรูปทรงอาร์คโค้งนะคะ ซึ่งมีขนาดความโค้งที่แตกต่างกับคานโค้งภายในอาคารค่ะ แล้วก็จะมีการใช้ลายฉลุแบบจีนนะคะ มาใช้ในการทำเป็นลวดลายของระเบียงด้วยค่ะ ทัศนียภาพภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้นบนสุดของอาคารนะคะ ซึ่งมีการออกแบบเป็นผนังรูปทรงอาร์คโค้งนะคะ มาเรียงซ้อนกันให้เกิดเป็นระแนงค่ะ เมื่อแสงส่องมานะคะ ก็จะได้ลวดลายของระแนง ลงบนพื้นค่ะ ทัศนียภาพภาพนี้นะคะ ก็จะแสดงให้เห็นตำแหน่งของ หอชมวิวนะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ด้านหน้าของหมู่บ้านมังกรสวรรค์เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเดินมาจากอาคารพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรนะคะ ก็จะเห็นซุ้มทางเข้าหมู่บ้าน แล้วก็จะมีหอชมวิวอยู่ด้านซ้ายมือของทางเข้าค่ะ ทัศนียภาพภาพนี้นะคะ ก็จะแสดงให้เห็นบริเวณรอบๆของหอชมวิวนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยต้นไม้ต่างๆ แล้วก็จะเป็นการจัดสวนสไตล์จีนด้วยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านอาจารย์และผู้ที่รับชมทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ